สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดคุยเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะ ของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับ คลิปนี้ก็โยงไปที่ประเด็นของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันนะครับ โยงไปที่เรื่องของโคดี้กักโปนะครับที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ โดยนักข่าวอย่างดีนโจนเนี่ยนะฮะนักข่าวสายวงการฟุตบอลเกี่ยวกับตลาดซื้อขายเนี่ยนะฮะก็ได้มีการให้ข้อมูลกันออกมานะครับว่า ทางโคดี้กักโปเนี่ยมีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมกับทาง พี เอส วี ครับซึ่งสิ่งนั้นน่ะ ไม่ต้องสงสัยเลยนะฮะว่า หลังจากที่มีซีซั่นที่ยอดเยี่ยมแล้วเนี่ย เขาเนี่ยอาจจะมีการย้ายทีมในช่วงปี หน้าเกิดขึ้นก็ได้ปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเองนะครับ ซึ่งดูเหมือนว่า ปลายทางเนี่ยอาจจะเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ แล้วก็บางทีเนี่ยอาจจะคิดว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีโอกาสได้ตัว โคดี้กักโปมากกว่าที่จะเป็นอาร์เซนอลนะครับนี่คือข้อมูลจากดีนโจนนะนักข่าวของกิมมี่สปอร์ตนะครับ ส่วนทางฝั่งโรมาโน่เนี่ยมีการบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมี ลีดมีเซาท์แฮมป์ตันนะครับแต่ว่าสองทีมเนี่ยอาจจะไม่ได้ร่วมแย่งชิงแหละนะครับปัจจุบันก็มีอาร์เซนอลด้วยนะครับแล้วก็แมนยูนะฮะ แต่โอเคตอนนี้นะครับ มันอาจจะไม่ใช่แมนยูทีมเดียวละที่กำลังไล่ล่า คว้าตัวนักเตะรายนี้อยู่นะครับ ซึ่ง เชื่อกันว่าน่าจะมีสโมสรชั้นนำในยุโรปเนี่ย ร่วมแย่งชิงเกี่ยวกับการคว้าตัวนักเตะรายนี้ก็ได้ในช่วงปีหน้านะครับเพราะฉะนั้น อาจจะเป็นตลาดในการซื้อโคดี้กักโปที่ยาก กว่าตอนซัมเมอร์ที่แมนยูเนี่ยติดต่อไปซึ่งในช่วงซัมเมอร์เนี่ยคู่แข่งมันน้อยแต่ว่าในช่วงมกราคมเนี่ยเชื่อกันว่าถ้าเกิดแมนยูต้องการหรือว่าในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเนี่ยนะฮะสองตลาดข้างหน้าเนี่ย มันน่าจะเป็นเรื่องยากสำหรับแมนยูแล้วคู่แข่งมันจะเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ผลงานของกักโปเนี่ยมันก็ไม่ได้แผ่วด้วยนะฮะ ยังทำผลงานได้ดีนะครับ แต่ทีนี้ข้อได้เปรียบของแมนยูก็คือนักเตะเนี่ยคือแบบพูดแบบ สองถึงสาม รอบแล้วนะว่าเคยแบบว่าเกือบได้ย้ายมาแมนยูแล้วก็ ต้องการย้ายด้วยนะครับมีใจให้กับแมนยูด้วยนะครับ แถมทั้งเอเย่นเนี่ยก็คนเดียวกันกับทางเอริกเทนฮากทำให้แมนยูเนี่ยจะได้เปรียบเรื่องนี้นะฮะ เรื่องของการติดต่อนะครับเรื่องของการที่จะนักเตะมา แต่มันก็ไม่ใช่การแบบ official นะว่าแมนยูจะได้ไปนะครับเพราะว่าทีมอื่นๆก็มีโอกาส ในการคว้าตัวอยู่นะครับอย่างเช่นเรอัลมาดริดนะที่เดวิดออนสตีนนะข่าวคนดังก็ confirm ว่าอาจจะมีการร่วมแจมก็ได้นะครับ นี่คือเรื่องของโคดี้กักโปที่ เราต้องมาติดตามรอดูกันนะครับในช่วงตลาดรอบหน้า ส่วนแนวรุกอีกคนหนึ่งครับที่แมนยูมีข่าวเนี่ยก็คือเบนจามินเซสโก้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเซสโก้เนี่ยมีการตกลงย้ายไปเอเบไลซิกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เคลียร์เดียวกับทางเรดบูลซาลบวกนั่นแหละนะครับ แต่ทีเนี้ยเชื่อกันว่าแมนยูเนี่ยได้มีการเข้าไปสอบถามกับเอเบไลซิกนะฮะ มีการสอบถามกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแหละเกี่ยวกับตัวของนักเตะรายนี้นะครับว่า คือหลักๆเนี่ยก็คือแมนยูพยายามสอบถามว่า อ่ะโอเคตอนเนี้ยทางเซสโก้ยังไม่ได้แบบสวมเสื้อของเอเบไลซิกอย่างเป็นทางการถูกไหมนะฮะ แต่ถ้าเกิดผมเนี่ย จะมีการยื่นข้อเสนอทับไปเลยนะครับคือโอเคคุณมีสัญญากับเอเบไลซิกก็จริงแต่ว่า ตอนนี้ไม่ได้สวมเสื้อนะต้องเรียนกันก่อนนะครับยังไม่ได้สวมเสื้ออย่างเป็นทางการแต่แมนยูจะไปซื้อต่อทันทีเลยนะฮะทั้งๆที่ยังไม่ได้แบบเปิดตัวนะแมนยูจะไปยื่นซื้อต่อทันทีนะฮะซื้อแบบ เหมือนกับทับไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ซึ่งพอมีการสอบถามแบบนั้นเอเบไลซิกก็ตอบกลับมาว่าสามารถทำได้นะครับแต่ว่าพวกคุณเนี่ย หรือว่าแมนยูเนี่ยต้องมาในราคาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสองล้านปอนด์นะครับต้องมาเม็ดเงินในราคาประมาณนี้นะฮะ ทีเนี้ยมันก็ต้องย้อนกลับไปนะครับก่อนหน้านั้นน่ะแมนยูมีโอกาสคว้าตัวเซสโก้ในราคาเพียงแค่ยี่สิบล้านปอนด์เท่านั้น แต่พอมาเซ็นสัญญากับเอเบไลซิกสัญญามันเหลือเยอะ ยังไม่ได้แบบเปิดเปิดตัวอย่างเป็นทางการเลยด้วยซ้ำเนี่ย คือค่าชดเชยมันก็ต้องเยอะอีกนะครับประมาณแบบอย่างที่บอกกันไปห้าสิบล้านปอนด์หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้ แต่ที่มันน่าสนใจตรงที่ว่าถ้าเกิดแมนยูสนใจจริงเนี่ยมันสามารถยื่นข้อเสนอไปได้นะครับนะไม่ได้ผิดอะไรนะฮะก็รอติดตามกันนะครับเรื่องของเซสโก้แล้วก็โคดี้กัปโปนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ